สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตุ้มให้ดูเรือ ลากจูงดึงเรือโป๊ะเบานะคะ โอ้วิ่งกันมายาวๆ ลำเล็กดึงลำใหญ่ นี่ตะลังก็มาคอยปรับเชือกนะคะเดี๋ยว พ้นตรงนี้แล้วก็จะปล่อยเชือกให้ยาวขึ้นสังเกตดูนะคะตอนนี้เชือกมันสั้น ระหว่างเรือโยงกับเรือโป๊ะ พ้นแม่น้ำป่าสักมาแล้วก็จะปรับเชือกให้มันยาวกว่านี้นะคะ รอคำสั่งจากพี่กัปตัน เป็นเรือโป๊ของพรปิยะค่ะท่านผู้ชม พรปิยะฐานสี่ลำเลย จะวิ่งไปรับสินค้าใหม่นะคะหรือไม่ก็ ไปจอดรอรับสินค้าแล้วแต่คำสั่งนะคะท่านผู้ชม นี่ก็น่าจะทำความสะอาดเรือเป็นที่เรียบร้อยนะคะเอาโครงเหล็กขึ้นแล้วเดี๋ยวจะปิดผ้าเต็นท์ เพราะว่าการเอาสินค้าขึ้นแต่ละอย่างสินค้าอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ จะต้องล้างทำความสะอาดใต้ท้องเรือเสร็จแล้วก็คลุมผ้าเต็นท์ไว้รอคำสั่งว่าจะเอาไปขึ้นสินค้าต่อที่ไหนนะคะ บางลำก็ลากไปถึงนู่นเลยท่านผู้ชมลากไปถึง นู่นออกทะเลอ่ะ <laughs> นี่อยุธยาผ่านปทุมธานีผ่านนนทบุรีผ่านกรุงเทพออกทะเลนะคะ ไปรับสินค้าจากเรือใหญ่ ส่งท้ายโดยพรปิยะเก้าสิบห้าค่ะ เขาดึงไว้นะคะท่านผู้ชมเรือโป๊ลำสุดท้ายมันเหวี่ยง ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชมขบวนเรือลากจูงในแม่น้ำเจ้าพระยา มุ่งหน้าไปวิ่งตามกระแสน้ำนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ทวนนะคะ น้ำตอนนี้ก็แดงแป๊ด
เดี๋ยว บาบอลตัดเรือยนต์ครับเดี๋ยวบาบอลตรงกันไปเลยครับ
อ่าเสียงประกาศจากพี่กัปตันด้านหน้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องเชือก ไปแล้วนะคะกลับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ